สวัสดีครับทีมงานมือดำครับ มื้อนี้ก็มายกร่อง สิปลูก มันเนาะครับเนาะมื้อนี้สิมายกร่องปลูกมัน นะครับกับ ลูกพี่ใหญ่เพิ่นสิมายกให้ นะครับ เป็น40คานบน นะครับ นี่ล่ะ ผู้40คานบนผู้มายก นี่ล่ะ เป็นสูนะครับ40คานบนมาสู่ นะครับสิมายกร่องให้ ทีมงานยกร่องมัน นะครับสิเป็นแนวใดสิเบิ่งทีมงานยกร่อง นี่ครับร่อง <laughs> เนี่ยมันอยู่แง่อะไรเนาะ นี่แหละครับที่มื้อวานไปเอารถมานะครับรถ40นะครับตัวใหม่ตัวเดียวกันนี่นะครับกับคันนี้ เดี๋ยวไปเจิมอยู่นะครับเอาไปเจิม แล้วก็สิเอาลงมา ซอยกัน ยกร่องมันนะครับ เดี๋ยวมาซอยกัน ยกร่องมัน เพราะว่าเอารถไปเติมคันหนึ่ง คันนี้ก็สิเอามาถ่านะครับ ก็สิไปเติมก่อนนะครับ ของทีมงานมือดำนำกันนี่ล่ะ เบิ่งให้ก่อน นะครับ สามร่องแล้วนะครับ ยกร่องมัน คือถ้าเราไถออก ออก ออกตลอด มันก็จะเป็นร่องมันนะครับ คือตัวนั้นมันบ่ค่อย 100% ปานใดนะครับ ตัวทับ ตัวยกผานหลัง พอดีน่าจะเป็นตัวอัดจระบีไปอัด ตัวอุด ทุกอย่างนะครับของทีมงาน นี่ก็เป็นสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นห้า เป็นหก เป็นสี่ เป็นห้า เป็นหก เป็นสี่ ตัวนี้ก็เป็นห้า ฝั่งนี้ก็เป็นหก ขวา เอ้ย ซ้ายเป็นห้า ขวาเป็นหกนะครับ ของทีมงาน ยกร่องมัน จะมีหนึ่งไฮ่นะครับ ที่ยก นี่ไฮ่ที่สอง สาม สองไฮ่ ไฮ่นี่สิเป็นสองไฮ่นะครับ ไฮ่กกพอกไฮ่นี้ นี่ไฮ่หนึ่ง แล้วก็ต่อกกยูคาฝั่งพู้นเป็นสอง สาม เฮ็ดสี่ไฮ่นะครับ เฮ็ดร่องมันสี่ไฮ่มื้อนี้ ก็สิเร็วอยู่ดอกครับ เพราะว่ามีรถสองคันเนาะ แต่ว่ารถคานบนมันคาไอ้ตู้ลำโพงนะครับ รถคานบนคาตู้ลำโพง ก็เลยบ่ได้เฮ็ดนะครับ ก็เลยต้องเอาคันผมเอาออกมาใหม่มื้อวานนะครับ เอามาเฮ็ดของทีมงานนะครับ นี่ก็เป็นหกนะครับ ฝั่งขวา อันนี้ไรฝั่งนี้ก็ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ฝั่งขวา ฝั่งขวาเป็นหก หกนะครับ ร่องหก ร่องน้ำ อันนี้ก็คือ นะครับ ยืนเจ็ดแล้ว รอติดตามเป็นช่วงๆ นะครับ เราจะถ่ายวิดีโอ ปรับพาดใหม่นะครับ ปรับผานใหม่นะครับ เอาร่องหมุนเกลียวขึ้นมาอยู่ชั้นที่หนึ่งนะครับ <laughs> เพิ่นไถยาก <laughs> เพิ่นดุดนะครับ เพิ่นแล่นยากนะครับ เพิ่นก็เลยดุด ผ่านน้ำจะบ่ค่อยติดดิน บ่ลอง อันนี้ยกขึ้นสุดแล้ว
มันสิกินไปมันสิประมาณนี้แล้วนี่
เงียบนะครับ
มันสิอยู่ในมือเฮาพร้อม มันสิอยู่ในมือเฮา
ผู้มาลองรถไถ
ถ้าเฮาสิ้นแล้วเฮาก็ยกงาม
เพิ่นมาลองรถไถนะครับ
อยู่ในมือเพราะว่าหมวดมันบ่มีดอกนี่เฮาแล่น
ถ่าย นี่นะครับลูกลุง
เฮาแล่นไปเรื่อย
เพิ่นมาลองรถไถ เพิ่นเป็นคนไถพรวนไว้นะครับเพิ่นเป็นคนไถพรวนไว้ เพิ่นเป็นคนไถพรวนไว้นะครับเพิ่นก็สิมายกร่อง แต่ว่าก็ให้ทีมงานใหญ่เพิ่นยกก่อน นะ ผมก็ลืมบอกครับ ผมก็เลยมาแจ้งนะครับ แจ้ง FC ของทีมงานมือดำนะครับ บัดนี้ก็มาตั้งคือจั่งเราตั้งแม่นบ่ เราก็สิมาตั้งฝั่งพี้เด้อบัด เป็นคลองแรกเราจะมาตั้งฝั่ง
คล้องแรก ถ้าไปแนวนี้ ถ้าไปสุดแนวนี้เห็นบ่ บ่ต้องกลับมาแขนลูกไผก็ได้ กรีดเลย ก็ได้แต่ว่ามันสิบ่งามคล้องแรก โอ้ มันสิบ่งามคล้องแรก คือว่าแม่งคือพากลางตลอดก็คือว่าถ้าให้ง่ายกว่านี้แน่บ่ก็จับกลางมันบ่ ผ่าออกหันผ่าหมองก็ใหม่ ยาวไปเลยมันสิมาจบอยู่ติ่งนี้ บาดติ่งนี้แล้วเจ้าก็ไปจัดอยู่หั่นเจ้าสิมาจบอยู่ตรงกลางบาดตรงกลางมันสิไปทางไหนก็แล้วแต่เจ้าสิจัดเอา แม่นแล้วแต่ความคิดเฮา บ่จำเป็นต้องเฮ็ดคือข่อยเฮ็ดตามความคิดเจ้าไปโลดเฮ็ดคือข่อยนี่จังได๋ก็บ่เป็น เพราะว่ามันมีหลายแนว แม่น บาดนี้เฮายกขีดได้เลยบาด คือว่าเฮาแล่นกลับลองเก่ามานี่ บ่ต้องวางมันแฮง ให้บักขี้เมามันแล่นไปตาม แล้วเฮาสิขีดร่องตลอด
กรีดร่องแรก เอาตัวเนี่ย